โอเค ได้แล้ว ผมได้ถ้วยแล้ว เฮ้ยไม่ได้รีบกดเลย ผมว่าเราทำได้เพื่อถ้วย ผมเจอถ้วยอยู่ตรงนี้ ผมเจอถ้วยอยู่ตรงเกวียนนี้ ผมว่าต้องได้ถ้วยมา ถ้วยอยู่นี่ ถ้วยอยู่นี่ ถ้วยอยู่บนหลังเกวียนนั่น มันต้องได้ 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 เฮ้ย พระเจ้าจอร์จทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ แต่ลุกขึ้นมาให้ได้ก่อนตอนนี้ ลุกขึ้นมาเถอะเน็ต ลุกขึ้นมา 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 เออ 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 เอาใหม่นะครับ นี่ ปึ๊บ ค่อยๆ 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 ขึ้นมา อย่างนี้ เท้าซ้ายจิกไป เท้าซ้ายจิก ขวาจิก อุ้ย มันลื่น มันลื่น เฮ้ย จิกก่อน จิกก่อน โอเค ได้แล้ว ผมได้ถ้วยแล้ว เฮ้ย ไม่ได้รีบกดเลย เฮ้ย จะได้แล้ว ไม่ ไม่ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือเท่านั้น เท่านั้น เท่านั้น ทำไมโชคชะตามันเล่นตลกกับเรา เออ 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 ทำไม ไม่น่ารีบเลยโอ้โหไปถึงแล้วแท้ๆเมื่อกี้ เออ ว้าย เออ เฮ้ย ไม่น่ารีบเลยลืมเลยเกมนี้มันต้องแบบต้องเอื้อมไปหยิบนี่ว่า มันไม่ใช่แบบกดปุ๊บแล้วมันก็จะสไลด์ไปหยิบให้เราเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ cutscene นี่ เหมือนหมวกลืมลืมลืม โอ้ย นั่นแหละครับ นั่นแหละ <laughs> ถ้าเราไม่เจอหมวกเราก็จะไม่ดันด้นขนาดนี้ นะ แต่เราเจอแล้วแบบ ไม่ได้ว่ะ ต้องหาทางให้จนได้อะใครขวาใครขวาใครใครขวา โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ผมถึงแล้ว ผมถึงแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ อ้าว แค่นี้เลยเหรอ <laughs> ได้ถ้วยแล้ว <laughs> เราต้องเอาไปวางไหนปะ แค่นี้เหรออย่าบอกนะเราต้องพาถ้วยขึ้นไปข้างบนด้วยอ่ะ <laughs> เออผมได้มันมาแล้ว ผมได้มันมาแล้ว แล้วทำไงต่อ เออ ลงไป อย่าทำร่วงข้างบนแล้วกัน ร่วงข้างล่างได้ <laughs> ผมได้ถ้วยมาแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับถ้วย <laughs> ขอบคุณสำหรับถ้วย เราได้ถ้วยมาแล้ว